เรา
สนับสนุนโดย 100 ปีธนาคารออมสิน ร้อยใจรับใช้ประชาชน
ปัญหาสินค้าโอท็อปล้นตลาดรอการแก้ไข การร่วมมือร่วมใจฝ่าวิกฤตของชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในชุมชน ภัยสินค้าโอท็อปที่ไม่ได้มาตรฐานจากอินเทอร์เน็ตทำเงินสูญนับล้าน ติดตามประเด็นร้อนได้จาก Avasada ปกมนตรีในรายการฟันธงมีทางออก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยค่ะในรายการฟันธงมีทางออกทุกวันศุกร์นะคะ กับดิฉัน Avasada ปกมนตรีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย ซึ่งใครๆก็บอกว่าเป็นนโยบายที่ดีมากที่สุดนโยบายหนึ่งนะคะของรัฐบาลนั่นก็คือนโยบายเรื่องของ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือว่าสินค้า โอท็อป นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นนโยบายที่ถือว่าสร้างรายได้ให้กับธุรกิจชุมชน แล้วก็ส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนในระดับรากหญ้าค่ะ แต่ผ่านไปร่วม 10 ปีแล้วนะคะ ก็เลยมีคำถามว่าทำไมสินค้า โอท็อป ของบ้านเราจึงดูเหมือนยังย่ำอยู่กับที่ค่ะ บางครั้งสินค้า โอท็อป ออกมาล้นตลาด แต่ว่าไม่สามารถขายได้ และบางครั้งเมื่อมีความต้องการที่จะซื้อ แต่สินค้า โอท็อป นั้นกลับผลิตไม่ทันกับความต้องการนะคะ วันนี้เราจะมาฟันธงกันว่าอะไรคือองค์ประกอบของความสำเร็จของโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือว่า โอท็อป ค่ะ
ความสำเร็จของโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ One Village One Product ของประเทศญี่ปุ่น เป็นต้นแบบให้กับ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปในเมืองไทย ซึ่งเป็นการเลียนแบบเพื่อการพัฒนา Copy to Development แต่ดูเหมือนว่าการพัฒนาโอท็อปในเมืองไทยยังไม่สำเร็จผล แม้สินค้าโอท็อปของไทยจะมีความหลากหลาย ทั้งของกินของใช้ ศิลปะ หัตถกรรม และอีกหลายอย่างที่น่าสนใจอย่างมากจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ผู้ประกอบการโอท็อปที่มีนับพันรายยังจำเป็นต้องพึ่งพาการสนับสนุนของรัฐบาล โดยเฉพาะในรายที่เป็นชาวบ้านอย่างแท้จริง ที่ไม่มีนวัตกรรมทันสมัยมาพัฒนาสินค้า หรือไอเดียในการสร้างสรรค์รูปแบบสินค้าใหม่ๆ ที่สำคัญคือบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สินค้าโอท็อปไทยได้รับความสนใจน้อยลง เมื่อเทียบกับสินค้าจากต่างประเทศ ซึ่งในตัวสินค้าอาจจะไม่ได้ดีกว่ากัน แต่บรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่นชวนมอง ซึ่งช่วยสร้างอารมณ์ดึงดูดในการจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญยังช่วยยกระดับสินค้าให้ดูพรีเมียมมากหรือดูแพงมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเรื่องบรรจุภัณฑ์หรือ packaging ของสินค้าโอท็อปไทยต้องได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม หัวใจสำคัญก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่ยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่น้อย การจัดงานแสดงสินค้าโอท็อปเพียงปีละครั้งหรือ 2 ครั้ง ไม่สามารถตอบโจทย์ช่องทางการจัดจำหน่ายได้ และไม่ใช่ทางออกในการระบายสินค้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากอย่างเช่นทุกวันนี้
ปัญหาโดยตรงของ OTOP นะคะเริ่มแต่กระบวนการตั้งแต่เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นจนจบนี้เราใช้เวลาในการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้า OTOP มาทั้งหมด 11 ปี เบื้องต้นนะปัญหาที่เราเจอมากที่สุดก็คือการกระบวนการการบริหารจัดการกลุ่มค่ะเพราะว่าเรายังขาดความรู้เบื้องต้นในการดำเนินการเพราะเรายังเป็นกลุ่มน้องใหม่นะคะที่ยังต้องอาศัยพี่เลี้ยงอยู่เราก็ได้รับการดูแลจากกรมพัฒนาชุมชนในการที่เข้ามาฝึกอบรมหรือว่ามาถ่ายทอดเรื่องกระบวนการการบริหารการจัดการการพัฒนางานการสร้างคุณภาพของงานจนปัจจุบันผ่านไป11ปีเราคิดว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วนะคะณวันนี้ซึ่งหลักในการบริหารการจัดการโดยตรงแล้วนะเป็นหน้าที่ของผู้นำกลุ่มที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มตัวเองหรือว่าชุมชนสังคมนะคะปัญหาตรงนี้ก็ผ่านไปด้วยดีต่อจากนั้นมาเราก็มาในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะคะกลุ่มเป้าหมายในการผลิตของเราว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรประเภทไหนอย่างไรเพื่อให้ทันกับความต้องการเราก็มาบริหารเวลาตรงนั้นเราก็ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจจริงในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นมาเราก็เจอปัญหาในเรื่องของแผนธุรกิจส่วนมากไม่มีแผนธุรกิจในการดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการของภาครัฐที่รัฐลงมามีแผนลงมาสนับสนุนช่วงนึงแต่พอว่าเวลาผ่านพ้นไปนโยบายตรงนั้นหมดไปผู้ประกอบการโดยทั่วไปแล้วก็ยังไม่มีทิศทางในการจะพัฒนาตัวเองแต่กลุ่มของเรามีแผนธุรกิจของเราเองเรายังสวนกระแสตรงนั้นอยู่เราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ ด้วยความที่ตัวเองเป็นวิทยากรเราสามารถที่จะสวนกระแสออกไปสู่สังคมภายนอกไปสอนงานเราก็ยังมีแผนงานอยู่ว่าวันหนึ่งถ้ารัฐลงไม่มาลงมาดูแลเราเราก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองอะค่ะตัวอย่างเช่นกลุ่มของเราอะนะคะณวันนี้เนี่ยเรามีนวัตกรรมเราคิดว่าสิ่งที่ภาคโอท็อป กับภาครัฐที่ต้องสนับสนุนกันคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างเช่นว่าเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆเพื่อที่ว่ากลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยจะได้นำไปพัฒนา ในการเพิ่มผลผลิตหรือว่าศักยภาพในการทำงานของตัวเองนะคะเราขาดนวัตกรรมตั้งแต่เทคโนโลยี แล้วก็สื่อมีเดีย อย่างเช่นว่าสื่อจากไอทีการนำเสนอผลงานของตัวเองผ่านในระบบ อินเทอร์เน็ตมันเลยทำให้กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ย มีโอกาสน้อยในเรื่องของ ทำการจัดทำเว็บไซต์นะคะเพื่อที่ว่าสินค้าตัวเองเนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาหรือว่าสู่ตลาดขั้นสูงอีกต่อไปค่ะ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับที่เราให้การสนับสนุนการดำเนินงาน OTOP ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เราก็จะสนับสนุนในเรื่องของ ตัวการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการนะครับซึ่งในส่วนของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็พยายามที่จะบูรณาการกับส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษานะครับ ที่จะนำงานพวกวิจัยลงมาสู่การพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเราก็เน้นที่จะพัฒนาศักยภาพของกลุ่มนะครับ ในเรื่องของ แผนการตลาดแผนธุรกิจนะครับ ส่วนในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดจะให้ทางพัฒนาการอำเภอภาชีได้สนับสนุนนะครับ
ในเรื่องของการ ส่งเสริมการตลาดนะครับ เราก็จะมีตลาดอยู่ในระดับจังหวัด แล้วก็ในระดับภูมิภาค แล้วก็ในระดับ ประเทศก็คือที่เมืองทองธานีที่มีการขายอยู่นะครับ ทีนี้ในตลาดในระดับจังหวัดเนี่ยจังหวัดก็จะมีงบประมาณจากยุทธศาสตร์ของจังหวัดในการส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้ ในระดับภูมิภาคกรมการพัฒนาชุมชนก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดจำหน่ายระดับภูมิภาค แล้วในระดับส่วนกลางก็จะมีงบประมาณในการจัด ในระดับประเทศอยู่ 2 งานด้วยกันใหญ่ๆนะครับ ก็คือในส่วนของงาน OTOP Mid Year แล้วก็ OTOP City นะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการตลาด แล้วก็มีการบูรณาการหน่วยงานที่ จะมาสนับสนุนในเรื่องของการตลาด เช่น สหกรณ์เกษตร แล้วก็พาณิชย์จังหวัดครับ
สินค้าโอท็อปเนี่ยเป็นสินค้าภายในครัวเรือนใช่ไหมคะ
ครับ
คือการผลิตเนี่ยเขาก็จะใส่ใจ ขั้นตอนมากกว่า
ก็อยากจะให้ผลักดันเพราะว่าของชุมชนใช่ไหมเพราะเราก็ชอบใช้อยู่แล้ว
ครับ อะฮะคิดว่าราคาแพงไปไหมครับ
เออ ก็มันก็ไม่แพงมากเท่าไหร่เนาะ
อืม
ไม่แพงมากนะ
แล้วอยากจะให้
เจ้าที่เข้าอยู่
หน่วยงานภาครัฐช่วยผลักดันในเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ก็เรื่อง โฆษณามั่งแล้วก็ให้จัดบ่อยๆ
อืม
จัดรายการจัดอะไรสุดที่ขายเป็นซุ้มเป็นซุ้มเนี่ยต้องให้จัดบ่อยๆหน่อย
ครับ
สินค้าต่างๆที่ ชุมชนแต่ละชุมชนนะคะมีสิ่งที่เป็นจุดเด่นหรือไม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะเพื่อให้นานาชาติได้รับรู้ค่ะแล้วก็ เหมือนว่าส่งผลให้ ประเทศอะค่ะมีการพัฒนามากขึ้นแล้วก็รายได้ก็จะเข้ามาสู่ประเทศค่ะ
ผมว่า พิเกตพิเกตไทยก็ดีดีอยู่แล้วครับแต่ว่า ถ้าจะให้เปลี่ยนเรื่องให้เทียบกับต่างชาติหรือโลกเนี่ยผมว่าต้องมาคุยกันอีกทีฮะของไทยเนี่ย มีอะไรดีๆเยอะเลยพี่เพราะว่าถ้าเกิดว่า รัฐบาลได้สนับสนุนเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับผมว่า ของไทยนี่ไม่แพ้ของคนต่างชาติเลยครับถ้าพูดถึงราคานี่ก็ถ้าตามท้องตลาดผมว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของแบบ ต่างชาติเนี่ยผมว่ามันก็ยังแพงอยู่มั้งครับพี่
สินค้าโอท็อปคะก็ สำหรับราคานะคะก็คิดว่า เหมาะสมกับ สิ่งที่ทำออกมาค่ะเพราะว่ามันเป็นผลผลิตจากแต่ละตำบลใช่ไหมคะซึ่งตรงนั้นจะเป็น อาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมทั้งหมดอาจจะเป็นหัตถกรรมด้วยซึ่งเราก็ เหมาะสมค่ะราคาเหมาะสมที่ตอบแทนเขา
สินค้าโอท็อปเนี่ยก็ซื้อเป็นบางอย่างไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะคะ แต่บางอย่างก็รู้สึกเหมือนกันว่าราคาสูงค่ะ แต่บางอย่างก็โอเคค่ะ ราคาใช้ได้ค่ะ
ในราคาตอนนี้นะคะ ก็เป็นราคาที่ต่ำนะคะสำหรับ การขายของแต่ละที่อะค่ะเพราะว่า เหมือนว่าสินค้าแต่ละที่ก็มีเหมือนว่าดีอะค่ะแต่ว่า คนก็ยังไม่รู้จักมากค่ะ
สินค้าโอท็อปของไทยในทุกวันนี้มีมากมายเป็นล้านล้านชิ้นล้านล้านแบบก็จริงอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าบางส่วนนั้นจะยังคงทำลอกเลียนแบบกันมากกว่าค่ะ ผู้ประกอบการหลายรายนะคะ ต้องล้มเลิกกิจการม้วนเสื่อกลับบ้านไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยังมีโอท็อปจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยก็ตาม แต่ว่าถือว่าเป็นโอท็อประดับ 5 ดาว จัดจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ ปัญหาที่ท้าทายก็คือจะทำยังไงให้โอท็อปส่วนใหญ่ของประเทศ กลายเป็นสินค้า 5 ดาว แล้วก็ก้าวไกลสู่ระดับสากลได้ พักสักครู่กลับมาเรามีทางออกค่ะ
บ้านผมน่ะ ขายข้าวแกง ทุกวันแม่ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า
ทีละคนนะจ๊ะ กินอะไรดีลูก
ข้าวไข่พะโล้ครับ วันๆกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่แม่ก็มีความสุข
เอ คนเราน่ะ ต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูก
ครับแม่
ปลูกความดีให้งอกงาม เพื่อสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ สังคมดี เริ่มต้นที่ครอบครัว สารรักจาก AIS
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ฉลอง100 ปี ออมสินออมสินออมสิน แจกทอง100 ปีทั่วหน้า ซื้อสลากออมสินเชิญมาลุ้นทองฉลอง100 ปี
สวัสดีครับยกขบวนมาทำอะไรกันครับ
ก็ซื้อสลากออมสินพิเศษวันนี้ลุ้นทองฉลอง100 ปีไง
ถึง 30 กันยายนนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอคะพี่หยาด ชีวิตจริงนะคะไม่ใช่ละคร
กลับเข้าสู่ฟันธงมีทางออกค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดสินค้า โอท็อป กันนะคะ ถ้าหากทำกลยุทธ์ให้ดีเยี่ยมแล้ว หลายคนบอกว่าก็น่าที่จะเป็นไปได้ในการที่ โอท็อป ไทยจะก้าวไกลสู่สากลค่ะ ก็คงจะต้องมาดูกันตั้งแต่จุดจำหน่ายสินค้า แล้วก็เรื่องของการเลือกสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ไปรวมไปถึงเรื่องของการจัด display ให้ดูน่าสนใจ รวมทั้งการทำโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ วันนี้เรามาแยกแยะค่ะว่าสินค้า โอท็อป นั้นน่าที่จะเริ่มที่จุดไหนค่ะ
ในขณะที่การเข้าสู่ระบบค้าปลีกนั้นนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเรื่องยอดขายสินค้าโอท็อปให้สูงขึ้น ซึ่งภาครัฐอาจต้องเจรจากับทางโมเดิร์นเทรดรายใหญ่ทั้งหลาย เพื่อขอเช่าพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับจัดวางผลิตภัณฑ์โอท็อปหรืออีกรูปแบบหนึ่งคือการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายร่วมกับไปรษณีย์ไทย ที่ได้พยายามปรับองค์กรจากแค่บุรุษไปรษณีย์แบบดั้งเดิมสู่ธุรกิจขนส่งเต็มรูปแบบ ไม่ต่างจากองค์กรขนส่งระดับโลกอย่าง FedEx DHL หรือ UPS ซึ่งปัจจุบันไปรษณีย์ได้เปิดบริการส่งอาหารทั่วประเทศไทย หากนำผลิตภัณฑ์โอท็อปเข้าไปร่วมด้วย น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางจัดจำหน่ายที่มีศักยภาพ
พูดถึงปัญหาของการส่งออกของ OTOP นี่นะครับในความเห็นผมมองว่าสินค้า OTOP เป็นสินค้าซึ่งคนซื้อเพราะว่าความชอบ มันต่างจากสินค้าอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นในการหาเป้าหมายของการตลาดเนี่ย เราคงจะต้องบุกไปให้ถูกจุด ผมอยากที่จะให้มีองค์กรของ ร้านอาหารไทยในต่างประเทศ มาเป็นองค์กรที่เข้ามาช่วยในด้านนี้ครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาทานอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยก็คนที่เป็นคนที่ชอบในศิลปวัฒนธรรมไทยชอบในภูมิปัญญาไทยอยู่แล้ว ก็จะตรงประเด็นมากขึ้น ในอีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งออกอีกส่วนก็คือกรณีซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ยแล้วมาชอบใจสินค้าโอท็อปและซื้อกลับไป นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็เหมือนกับกองทัพมดที่จะขนสินค้าโอท็อปเราออกต่างประเทศเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ารัฐบาล ได้จัดแบ่งออกเป็น4 quadrant A B C D แล้วก็มองแนวทางที่จะสร้างศูนย์จำหน่ายและกระจายสินค้าโอท็อปเนี่ยผมมองว่ามาถูกทางแล้วครับ แต่ว่าต้องทำให้ใหญ่นะฮะ ต้องทำให้นักท่องเที่ยวเป็น10ล้านคนที่มาในเมืองไทยอยากที่จะเข้ามา อยากที่จะเข้ามาชมเกิดความรู้สึกสนใจที่จะเข้ามาชม เมื่อประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวต้องรู้จักได้ง่ายๆและสะดวกที่เข้ามาท่องเที่ยว อยากให้รัฐบาลสร้างศูนย์โอท็อปแห่งชาติ และในทำเลที่ดีจริงๆนะครับทำเลที่ผมมองก็เช่น ริมถนนมอเตอร์เวย์ จากกรุงเทพที่จะวิ่งไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ให้มีทางเบี่ยงออกจากถนนมอเตอร์เวย์เข้าไปที่ศูนย์แห่งนี้ ถ้าเราสร้างลงทุนในระดับ ลงทุนมากสักหน่อยถ้าระดับหลายร้อยหรือพันล้านเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่ทำให้ ในที่สุดแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาซื้อสินค้าโอท็อปไปปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นล้าน แล้วในที่สุดก็จะเกิดแนวทางการส่งออกถ้าเราจัดระบบรองรับที่ดีรองรับไว้แล้วเนี่ย พอคนเข้ามาเริ่มซื้อเริ่มชอบก็จะเกิดการค้าขายแล้วก็เกิดลูกค้าตัวจริงที่จะเอาสินค้าโอท็อปไปยังทั่วโลกได้อีกต่อไปในอนาคตครับ
คุณผู้ชมคะหลายคนมองว่าการเปิดอิสระให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสินค้า OTOP นั้นเป็นเรื่องที่ดีนะคะและอาจจะช่วยในการแก้ปัญหาสินค้า OTOP ซึ่งบางครั้งล้นตลาดแต่ไม่มีคนซื้อหรือบางประเภทเป็นที่ต้องการแต่ผลิตไม่ได้คุณภาพหรือผลิตไม่ทันค่ะพักกันสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูทางภาครัฐกันบ้างนะคะช่วงหน้าจากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ฉลอง100 ปี ออมสินออมสินออมสิน แจกทองร้อยปีทั่วหน้า ซื้อสลากออมสินเชิญมาลุ้นทองฉลอง100 ปี
สวัสดีครับยกขบวนมาทำอะไรกันครับ
ก็ซื้อสลากออมสินพิเศษวันนี้ลุ้นทองฉลอง100 ปีไง
ถึง 30 กันยายนนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอคะพี่หยาด ชีวิตจริงนะคะไม่ใช่ละคร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมจากปัญหาต่างๆที่เราได้ไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นรายการเราจะเห็นว่าสารพัดปัญหาจริงๆค่ะสำหรับเรื่องของสินค้า OTOP นะคะยังไงก็ตามค่ะทางภาครัฐก็ได้มีการพยายามที่จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมาตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาเราไปฟังท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกันค่ะว่าสถานการณ์ล่าสุดของการวางนโยบายและการแก้ไขนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
สินค้าโอท็อปนั้นเป็นสินค้าผ่าน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมีความแข็งแรงและมั่นคงให้เอาภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทเนี่ยมาผลิตสินค้าหลังจากว่างเว้นทางการเกษตรโดยใช้ภูมิปัญญาและสิ่งที่บรรพบุรุษนั้นเนี่ยเขาสะสมมานะมาผลิตเป็นสินค้าขาย ปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าโอท็อปเนี่ยที่เกิดจากภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย70,000 กว่าผลิตภัณฑ์มี 36,000 กว่าผู้ประกอบการนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านมีนโยบายว่าท่านก็อยากให้มูลค่าการซื้อขายของสินค้าโอท็อปเนี่ยมันได้แสนล้านในปี 2000 พุทธศักราช 2558 ก็คือปีที่เราจะเปิดรับ AEC ท่านก็ มอบหมายให้กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยในฐานะที่กรมที่ทำเศรษฐกิจฐานรากเรามีพนักงานจังหวัดพนักงานอำเภอพนักงานตำบลต่างๆที่ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนเราก็มาทำเอาผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยมานำสู่ความเป็นสากลให้เพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือมาทำระบบช่องทางการจัดจำหน่ายมาทำระบบการแบ่งแยกของคุณภาพของโอท็อปให้ได้มาตรฐานมีตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาว4ดาว5ดาวแล้วก็แบ่งประเภทของสินค้าโอท็อปเนี่ยออกเป็น5ประเภทใหญ่ๆตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มของใช้เสื้อผ้าสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารเพื่ออะไรเพื่อกำหนด สถานะหรือ position จุดยืนของแต่ละผลิตภัณฑ์ให้เข้มแข็งได้ทำนองเดียวกันเนี่ยยังไม่พอเราก็ต้องมากำหนด OTOP เราเนี่ยให้เหมาะสมต่อการตลาดหรือช่องทางการจำหน่ายใจขึ้นเช่นเราแบ่งสินค้าทั้ง 70,000 ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาเป็น 5 ประเภท4 channel 4 channel ก็คือตัวแรกเราคิดว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าประเภทดาวเด่นสู่สากล นั่นก็คือสินค้านั้นพรีเมียมละพรีเมียมแล้ว 5 ดาวแล้วพร้อมที่จะส่งออกแล้วทั้งคุณภาพด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพด้านการจัดจำหน่ายสินเชื่อต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะเดินไปสู่ต่างประเทศแล้ว สินค้าหมวดที่ 2 ที่เรามาวางเป็นแบ่งกลุ่มก็คืออนุรักษ์รู้คุณค่าอันนี้เป็น niche market เป็นสินค้าที่ต้องใช้ภูมิปัญญาใช้ story to tell ใช้ความสามารถความละเอียดอ่อนในการผลิตมีน้อยชิ้นเพราะนั้นลูกค้าอยากซื้อต้องมาหาเขาสั่งจองใช้เวลาแล้วเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เกิดความภาคภูมิใจในการใช้สินค้าตัวที่ 3 คือเราแบ่งเป็นสินค้าตัว C พัฒนาสู่การแข่งขันผู้ที่ผลิตเยอะ จะเห็นว่ายาสระผมเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยให้หมดแต่ทำอย่างไรมันจึงมีความหลากหลายแตกต่างแล้วขายได้ในลักษณะพิเศษของมันสุดท้ายก็คือสินค้าตัวดีก็คือพัฒนาสู่การแข่งขันนั่นก็คือกลุ่มของที่กำลังเข้ามาใหม่ๆยังได้อย.มั่งยังไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมั่งยังไม่ได้ GMIP บ้างพวกนี้เราต้องเร่งให้ทำทายกันอย่างน้อยสินค้าที่ได้รับการประกันคุณภาพจาก OTOP แล้วเนี่ยปลอดภัย ออร์แกนิกนะฮะ ไม่มีสารเคมีแต่สิ่งสำคัญคือทำจากมือ manual ภูมิปัญญาท่านใช้แล้วท่านจะมีความสุข ว่าสิ่งที่ท่านใช้เนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาของคนไทยและที่สำคัญก็คือไม่มีสิ่งที่เป็นอันตรายสารเคมีต่างๆและก็สิ่งที่ท่านซื้อจากเขาเนี่ยมันก็จะกลับคืนสู่สังคม เงินทองที่เขาได้เขาจะไปใช้ในการช่วยเหลือคนในชนบทได้อย่างดิบดีทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยแข็งแรง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการเราเนี่ยคิดแต่ว่า จะผลิตยังไงให้สินค้าดีมีคุณภาพมี5ดาวแต่ลืมไปว่าผลิตยังไงให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า คิดลืมไปแล้วก็ตามใจตัวเองในการผลิตให้ดีคิดแต่อย่างนั้นเนี่ยแต่ทศวรรษใหม่ของก้าวใน OTOP เนี่ยเราเปลี่ยนเราจะยกระดับสินค้า OTOP เราเนี่ยสู่สากลนั่นก็คือเราจะผลิตสินค้าเราตามความต้องการของลูกค้าโดยใช้ภูมิปัญญาเราเช่นสีสัน packaging รสชาตินะฮะความแปลกใหม่การที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า OTOP อยู่ตลอดเวลานั่นประเด็นนั้นยังไม่พอสำคัญคือต้องมีช่องทางการจัดจำหน่ายทำยังไงถึงจะสื่อให้ถึงลูกค้าให้ได้นะครับเราก็มาจัดกระบวนการในการจัดจำหน่ายว่าสินค้าอย่างไหนจะเข้าห้างสินค้าไหนจะส่งออกก่อนจะเข้าห้างก่อนส่งออกมันต้องเป็นที่รู้จักก่อนนะฮะเราก็มาจัดว่าปีนึงเราอาจจะมี โอท็อปศิลปชีพครั้งหนึ่งมีโอท็อปซิตี้ครั้งหนึ่งโอท็อป Mid-Year ครั้งหนึ่ง ปีนี้แปลกใหม่หน่อย เราจะมีงาน Bangkok OTOP Runway 2013 นะครับโดยก้าวใหม่ของสินค้าภูมิปัญญาโอท็อปสู่เวทีระดับสากล โดยจัดมีให้มีการเดินแฟชั่นจากนางแบบชั้นนำและเอากระเป๋าที่เกิดจากผักตบชวาที่เราเหลือทิ้งเต็มไปหมดนะฮะที่ไปขีดขั้นขวางคูคลองต่างๆเนี่ยเราก็เอาภูมิปัญญาของคนในสังคมเนี่ยในชนบทเนี่ยเอาก้านของผักตบชวาเนี่ยออกมา แล้วก็มาทำการผลิตสานเป็นกระเป๋า เอามาบุโดยช่างออกแบบทางสถาบันจากมหาลัยต่างๆ เสร็จแล้วก็มาติดซิปใส่ของให้มีคุณค่าติดเพชรพลอยทำให้สวย แล้วก็เอาไปใส่กับนางแบบที่มืออาชีพ ลองเดินดูทางท่านผดุงลิ้มเจริญรัตน์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านก็อยากจะให้มีแฟชั่น ว่าด้วยเสื้อผ้าของโอท็อปว่าด้วยผลิตภัณฑ์กระเป๋าที่เกิดจากผักตบชวาของโอท็อปว่าของที่มันเหลืออยู่ต่างประเทศเนี่ยเอามาใช้เกิดประโยชน์อย่างไรนะท่านอยากจะเชิญท่านไปดูในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับก็จะเป็นงานใหญ่อย่างหนึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่เราจะเปิดตัวออกไปให้ทูตทูตมาดูนะครับแล้วก็มาดูสินค้าของเรา คราวนี้จะมาเปิดเผยให้คนไทยลองดู ถ้าท่านจะใช้ก็ไม่เป็นไร หรือต่างชาติจะมาเปิดออเดอร์ทำ matching ไปเราก็ยินดี อันนี้ก็เป็นงานหนึ่ง ก็ฝากอีกงานนะครับโอท็อปศิลปชีพนะครับก้าวไกลด้วยพระบารมี เราจัดวันที่ 10 ถึง 18 สิงหาคมนี้ที่ เมืองทองธานีตั้งแต่ฮอน1ถึงฮอน6นะครับประมาณ 60,000 ตารางเมตร 3,000 กว่าล้านโอท็อปนะครับและร่วมกับศิลปชีพ นะฮะมูลนิธิศิลปชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยจะมาจัดเอาเสื้อผ้าที่สินค้าที่พัฒนาจากวิสาหกิจชุมชนมาเป็นโอท็อปนะสูงขึ้นนิดนึงจากโอท็อปทำฝีมือสูงก็เป็นศิลปชีพ เอามาร่วมกันจัดทั้งหมดโดยประกวด 76 จังหวัดนะฮะ district ทั้ง 76 จังหวัดเนี่ยประกวดเอาของฝันของฝากที่ดีๆ packaging ดีๆ ที่อินโนเวชันคุณภาพสินค้าที่ดีๆเนี่ยเอามาประชันขันแข่งกัน จังหวัดละสัก 10 ชิ้น 20 ชิ้น เอามาทำเป็น packaging ของขวัญของฝาก แล้วเชิญบริษัทห้างร้าน ธนาคารบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ที่เขาจะต้องซื้อของขวัญฝากให้กับลูกค้ารายใหญ่เนี่ยมาชมมาเลือกมาช็อปถ้าสั่งเสร็จปั๊บอีกเขาผู้ประกอบการที่เป็น คนในชนบทเนี่ยก็จะมีเวลาไปผลิตอีก 3 เดือนธันวาเสร็จก็จะส่งให้ท่านก็ไปแจกลูกค้า คนใช้ก็ภูมิใจ คนซื้อก็ได้ CSR ช่วยเหลือสังคม ผู้ประกอบการโอท็อปก็มีเงินที่จะไปใช้จ่าย ช่วยให้เศรษฐกิจสังคมนี้อยู่ได้ ผมก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าใช้โอกาสนี้นะครับ ช่วยไทย ใช้สินค้าไทย ใช้ของที่เราภาคภูมิใจมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา มาสร้าง องค์ความรู้มาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับคนไทย เพื่อประโยชน์สุขของคนไทย ภาษีเราก็ไม่ไปไหน สินค้าเงินรายได้เราก็ตกอยู่ภายในประเทศ ก็จะเป็นความสุขซึ่งกันและกันครับ ผมขอขอบคุณมากครับ
บทสรุปของรายการในวันนี้นะคะก็คือโลกเรานั้นก้าวเข้าสู่ยุค World Wide Web อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็เต็มตัวแล้วค่ะ รวมทั้งประเทศไทยก็กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ด้วยนะคะ จะทำยังไงให้สินค้า OTOP ของเราได้มีมาตรฐานในระดับสากล แล้วก็ก้าวไกลเข้าสู่ระดับสากลได้ด้วย วันนี้หมดเวลาค่ะสำหรับรายการฟันธงมีทางออกกับดิฉัน Avasada ปกมนตรีนะคะ ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ